เคยกินกันไหมครับ ขนมจีนที่ไม่ได้ราดน้ำยา แต่ราดน้ำกะทิ เมนูนี้มีชื่อเรียกว่าขนมจีนซาวน้ำ ไม่ใช่ขนมจีนที่ใส่แค่น้ำกะทิธรรมดานะครับ แต่มันคืออาหารไทยโบราณที่มีทั้งความหอมและความสดชื่น กินแล้วเหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนเด็กๆเลย เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมโปรดปรานมากในสมัยเด็กๆ และไม่ได้รับประทานมาอีกเลยเป็นเวลาหลายสิบปีวันนี้ โอกาสอันดีได้กลับมาเจอเมนูนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขนมจีนซาวน้ำเป็นภูมิปัญญาด้านอาหารของคนไทยเรา เมืองไทยของเรานั้นเป็นเมืองร้อน แสงแดดและอากาศร้อนมากครับทำให้ผิวกายของเราเนี่ยนอกจากร้อนแล้ว อุณหภูมิในร่างกายของเราก็ยังจะร้อนขึ้นด้วย ในอดีตยังไม่มีตู้เย็น คนไทยเราก็มีภูมิปัญญาในการทำอาหารที่มีฤทธิ์เย็นนะครับทำให้กินแล้วรู้สึกสดชื่น ซึ่งเมนูนั้นก็คือมีขนมจีนซาวน้ำรวมอยู่ด้วยนะครับ หลักฐานเก่าแก่ที่พูดถึงเมนูที่ใกล้เคียงกับขนมจีนซาวน้ำแบบที่เรากินกันอยู่ในปัจจุบันก็คือ แบบตำรับสายยอผาของพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิท พระธิดาในรัชกาลที่ห้า แต่ว่าไม่ได้กินกับขนมจีนนะครับ ท่านใช้เส้นพาสต้าแทนเส้นขนมจีนและใช้เนื้อไก่สับแทนการกินกับแจงร้อน นอกจากนี้ยังมีอีกเมนูหนึ่งครับที่คล้ายๆแบบนี้ก็คือข้าวซาวน้ำนะครับ ซาวในที่นี้ไม่ใช่การล้างข้าวหรือล้างเส้นขนมจีนนะครับ แต่หมายถึงการคลุกเคล้าหรือผสมน้ำก็คือการทำให้เส้นขนมจีนเย็นนะครับคลุกเคล้าไปกับน้ำกะทิอย่างปราณีต ทุกอย่างอาจจะดูธรรมดานะครับ แต่เมื่อได้ผสมรวมกันแล้ว รสชาติมันช่างพอดีนะครับ แล้วก็ไม่น่าเบื่อ วันเวลาเปลี่ยนไปจากอาหารชาววังสู่ครัวชาวบ้าน ขนมจีนซาวน้ำไม่ได้รับประทานกันอยู่แต่ในวังอีกแล้วนะครับ แต่ขยับออกมายังนอกวัง แต่ละบ้านก็จะมีการปรับปรุงสูตรไปตามวัตถุดิบที่ตัวเองมี บางบ้านก็อาจจะเพิ่ม บางบ้านก็อาจจะลด ซึ่งสะท้อนถึงความฉลาดในการกินของคนไทยหรอกครับ เสน่ห์ของขนมจีนซาวน้ำก็อยู่ที่เครื่องเคียงนี่แหละครับ ที่มีทั้งสับปะรดซอย ขิงซอย กระเทียม พริก มะนาว กุ้งแห้งนะครับ แล้วก็มีคลุกเคล้าด้วยน้ำกะทินะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาล